สวัสดีค่ะ EP นี้ต่อจาก EP ที่แล้วนะคะ เราเดินออกมาจากวัดสัมพันธวงศ์เลี้ยวซ้ายค่ะ ก็จะเป็นถนนเยาวราชค่ะ เราจะพาไปเดินเที่ยวเดินช็อปที่ตลาดสำเพ็งค่ะ นี่ก็ใกล้จะวันคริสต์มาสและปีใหม่กันแล้วค่ะ เราไปดูว่าตลาดสำเพ็งมีอะไรอัปเดตกันบ้างค่ะ เส้นเยาวราชของกินก็เยอะแยะเลยค่ะ เราก็แวะช็อปแวะเที่ยวกันได้นะคะ
กินหน่อยยำหอยดอง หอยดอง
หอยดองกินเป็นเหรอ
อยากซื้อ กินเป็น
อันนี้ดองน้ำปลา
ชุดเท่าไหร่คะ
150จ้ะ
เอาหอยดองชุดหนึ่ง
ได้ค่ะ
เราดูรองเท้าไหมเราไม่ซื้ออะไรเรา
เดินมาถึงทางเข้าตลาดสำเพ็งแล้วค่ะ เราจะเลี้ยวซ้ายตรงถนนมังกรค่ะ เดินเข้าไปก็เป็นตลาดสำเพ็งแล้วค่ะ ทะลุไปยังโซนคิคุย่าค่ะ จะพาเดินเที่ยวเดินช็อปเดินดูไปเรื่อยๆนะคะ วันนี้ตรงกับวันอาทิตย์ค่ะ บรรยากาศก็คึกคื้นค่ะ เขาดูอะไรแก
เสื้อดำเสื้อข้างใน
เฮ้ยเก๋
20 บาท
ทำไมร้านนี้ถูก เลือกซื้อเลือกช็อปร้านนี้ด้วยกันค่ะ บรรยากาศก็คึกคื้นค่ะ ตอนนี้เริ่มหิวแล้วค่ะ ตรงข้ามก็จะมีร้านก๋วยเตี๋ยวด้วยนะคะ
สี่ตัวแหละ ได้หกตัว240กินค่ะกิน
กินอิ่มแล้วเราก็มาช็อปกันต่อค่ะ แต่มันเป็นแบบไซส์
อยู่ห้องมีอยู่อันเนี้ย
อ๋อ
เรียบร้อยนะครับ โอ้น่ารัก
นี่ข้างบนเป็นอะไรอ่ะที่ใน
อันนี้ขายยังไงคะ
250นี่คือราคาส่งเหรอน้อง 3 ชิ้นค่ะได้ทั้งร้านใช่ไหม เห็นร้านน้องตุ๊กตาตัวใหญ่มันอยู่ใน
ไม่แต่ของมันอยู่ตรงนี้
ยังไงเขาวางเป็นในร้าน เดินเข้าไปดูกันไหม อ๋อนู้นข้างในก็มี
มันไม่ค่อยนี่ค่ะตัวเหมือนเดิม
เดี๋ยวนี้เขาวางข้างใน ไป เก๋ลายนี้น่ารักอ่ะ
80 บาทเลยค่ะ2 ชิ้น 150 บาท
พี่สามพี่สาม หนึ่งชิ้น20 หนึ่งชิ้น20 3ชิ้น50 12อัน120ไม่12อัน120ไง
เก๋จะสุ่ม12อันเลยใช่ไหม
ใช่
โอเค
เป็นของ
หอยทากน่ารัก
มันเกินแล้วตัวนึง
ตัวหนึ่งก็10 บาทเหมือนกันถ้าเกินอ่ะ <laughs> ใกล้ถึงวันคริสต์มาสเข้ามาแล้วนะคะ มาเลือกซื้อเลือกช็อปของตกแต่งวันคริสต์มาสกันได้ค่ะ สวยงามและตื่นตาตื่นใจมากๆเลยค่ะ
10 บาท
ฮะ
คู่ละ10 บาท
เออ อันนี้เยอะดี
10 บาทซื้อห้าคู่เพิ่ม10 บาท ห้าคู่10 บาท
สัก5คู่นะได้คู่10 บาทแล้ว ในหิมะ
นั่นไง
หิมะอยู่ในตู้อะนะ
เนี่ย โอ้น่ารักอ่ะ
ไหนอะ
ไม่รู้
อ๋อ แต่ชอบไว้ก่อน
คริสต์มาสเนาะมันก็เลยเป็นอะไรที่แบบ อันนี้เป็นไซส์อันไหนคะ
เท่าไหร่อะนะ อ๋อ
นั่นน่ะสิ โอ้ยตื่นตาตื่นใจช่วงคริสต์มาส
เนาะอยากเข้าไปเดินไหม <laughs> บรรยากาศโซนคิคุย่าก็ประมาณนี้นะคะ เราไปเดินลุยกันต่อที่โซนหลังคาเขียวค่ะ ร้านคริสต์มาส โอเคไข่น่ากินนะ
122ชิ้น50
ลูกใหญ่อยู่ โอเคไม่แวะร้าน gift shop เลยเหรอ
นี่แต่ไอ้ Jingle Bell เนี่ยมันก็ปากคิ้วเนาะแต่มันเป็น Jingle Bell
เป็น Jingle Bell แบบไหนอะ
นี่ เป็นพวกนี้ค่ะ
เนี่ยถามน้อง
อันนี้กล่องเท่าไหร่คะ อยากได้อันนี้ น้องมันน่ารักดีจริงๆเหมือนก็เหมือนมิสเตอร์บีน
ไป โอเคเดินเข้ามาดูดิ
มันเป็นเนี่ยคุณจะ
Gift shop ร้านนี้ราคาแตกต่างกันนะคะ ราคาตามป้ายเลยค่ะ ซื้อคละแบบได้ค่ะ อ๋อ นี่ไงกระต่ายหูยาว
อืม ร้านนี้แหละ
อ๋อนี่ไง6 ชิ้น
ร้านใช่ร้านนี้แหละที่กระต่ายน่ารักที่สุด
เก๋อันนี้ส่ง12ชิ้นเป็นอ c เซสซอรี่อะนะ
เดี๋ยวจะเอาไปให้เด็กที่คอนโด
เอ็นดูนะ
ใช่นางน่ารักมากพี่สอน
ร้านนี้ราคาขายส่งเริ่มต้นชิ้นละ10 บาทค่ะ ซื้อ1โหลขึ้นไปค่ะ ได้กี่ชิ้นแล้ว โอ้โหแล้วเมื่อไหร่จะครบโหลนะ ช็อปร้านนี้เสร็จแล้วเราไปเดินช็อปร้านอื่นๆกันต่อเลยค่ะ เก๋ปฏิทินไหม แบบสีดำอ่ะ ไม่ค่อยเห็นนะ หมวกไหม เราเดินอยู่โซนหลังคาเขียวนะคะ ตอนนี้ก็เดินประมาณกลางๆโซนค่ะ บรรยากาศก็คึกคืนมาเดินเลือกซื้อเลือกช็อปกันได้ค่ะ ใกล้เทศกาลคริสต์มาสแล้วก็ช่วงปีใหม่กันแล้วนะคะ ของขายเยอะมากเลยค่ะ อ๋อ ร้านนั้นใช่ไหม มันก็เยอะเนี่ยร้านนี้มีไหม
คุณยายเขาอยากได้
เก๋จะเอารองเท้า
อ๋อรองเท้า20 3ชิ้นจะเป็นชิ้นละ60
อ๋อ ราคาเท่ากันหมดเหรอ
ไม่ก็มันจะลดลงนะถ้า12ชิ้นอ่ะถึงจะได้40บาท
อ๋อ
มันมีตัวที่อยากได้
เอาไหม ค่าได้ใช่ไหมทั้งร้านอะ ร้านเลยนะ
เฮ้ยนี่มียางผูกผมด้วย
ไหน
แต่คือของว่ามัน
นู่นไงเก๋เชอรี่เก๋หน่อย เชอรี่เป็นยางผูกผมเนาะเห็นยัง กี่ชิ้น นี่เก๋มีเชอรี่ เชอรี่เป็นยางมัดผม
อันนี้นะที่เหลือสวยนะ
เออ เออ
เอาไปให้มันด้วย
เก๋เอาด้วยเหรอ
เก๋ไม่ได้ใช้เก๋ไปให้มัน
อ๋อ ได้โหลหนึ่งแล้วเหรอ อ่ะ นี่
อ๋อนี่ที่ทับกระดาษ
ไม่รู้จัก
ที่ทับกระดาษ
เหรอ เข้าไปดูไหมไป
ใหญ่มาก
ไม่ตายแต่ชอบ
ใหญ่มากเลยพี่สาว เนี่ยตัวนี้น่ารัก
สีม่วงนั่นเหรอ
เต็มหัวเลยนะ
หนูตัวข้างบนนู้นก็น่ารักอ่ะ
หนึ่งตัว80สามตัวขึ้นตัวละ50ผ้าเช็ดมือ
จริงเหรอ
ใช่ไหมคะผ้าเช็ดมือก็คือผ้าเช็ดมือ
ผืนละ60
สองชิ้นร้อยเหรอ
เก๋เขารับคนละครึ่ง ไปเดินเที่ยวเดินช็อปกันต่อเลยค่ะ ลอดช่องร้านนี้น่าทานมากๆเลยค่ะ ชุดละ30 บาทนะคะ เราจะข้ามถนนไปช็อปกันต่อที่ซอยวานิช1นะคะ โอ้ร้านนี้มีแว่นมีอะไรด้วยเก๋ อืมน่ารักดี กางเกงตัวละ100 บาทนะคะ โอ้เก๋ร้านนี้เยอะอยู่เนี่ย เออเนี่ยเข้ามาดูดิ อ๋อเก๋เป็นกิฟต์ก็มี โหลหนึ่งไง กี่บาท
20
พี่เลือกอันนี้เลยนะ
20
นี่เอาลายน้องนี้ดีกว่า เอออันนี้
ครั้งที่แล้วซื้อร้านนี้ ยังไม่ขาดเลย
ใส่ดีใช่ใช่ใช่ สีดำนี่สวยวะ
ไม่ครั้งที่แล้วเขียวเอาอันนี้ไป
อืม
สีดำ
พี่ว่าสีดำนี่สวยอะ
อันนี้แบบนี้มีคู่เล็กไหม
แล้วแบบนั้นเท่าไหร่อ่ะ80เหมือนกัน
ใส่สบายใส่สบายกว่าเขา ไม่ซื้ออะไรตั้งแต่นี่แล้ว
ค่ะวันนี้ก็พาเดินเที่ยวเดินช็อปกันแบบจุกๆเลยค่ะที่ตลาดสำเพ็งค่ะใกล้เทศกาลคริสต์มาสและก็ช่วงปีใหม่กันแล้วมาเดินเลือกซื้อเลือกช็อปกันได้นะคะสินค้าที่ตลาดสำเพ็งอัปเดตมากๆเลยค่ะสวยแล้วก็ราคาถูกใจทุกร้านเลยค่ะตอนนี้เราอยู่ที่สะพานหันนะคะบริเวณนี้เป็นตลาดคลองโอ่งอ่างค่ะ ไว้ครั้งหน้ามาเดินเที่ยวด้วยกันอีกนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ